ข้อดีของการติดตั้งชุดประตูอัตโนมัติมีมากกว่าการเปิดปิด หนึ่ง คุณจะได้รับความสะดวกสบาย การใช้งานประตูอัตโนมัติทำให้การเข้าออกมีความสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องใช้แรงผลักเพื่อเปิดประตู โดยเฉพาะเมื่อมีการยกของหนักๆ หรือมีคนเข้าออกเป็นจำนวนมาก เพียงแค่เดินเข้ามาตรงบริเวณเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว ก็เพียงพอในการเปิดปิดประตูได้ สอง ความปลอดภัย ประตูอัตโนมัติมีระบบความปลอดภัยที่มีคุณภาพสูง เช่น ระบบเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง หรือระบบล็อกที่มีความปลอดภัยเพิ่มเติม เช่น การใช้รหัสผ่าน เช่น เครื่องสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้า สาม ความสวยงาม ประตูอัตโนมัติจะมีดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย ทำให้มีความงามทั้งด้านการออกแบบและการใช้งาน สี่ การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค การใช้ประตูอัตโนมัติช่วยลดการสัมผัสโดยตรงจากพื้นผิวของประตู ทำให้ลดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ ห้า การอัปเกรดเทคโนโลยี ประตูอัตโนมัติมีความสามารถในการเชื่อมต่อระบบอัจฉริยะและโฮมออโตเมชัน เช่น การทำงานร่วมกับระบบไฟฟ้าอื่น ๆ ภายในบ้าน อาคาร Smart Building ตึกอัจฉริยะต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน หากลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งประตูอัตโนมัติ สามารถโทรปรึกษาและส่งรูปเพื่อประเมินค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเบื้องต้นได้ฟรี สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ Easy Easy กับ Dolly Solution เราพร้อมให้บริการค่ะ